ปัจจุบันธุรกิจศูนย์ซ่อมสีรถยนต์มีการแข่งขันค่อนข้างมาก ดังนั้นการเน้นด้านผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวไม่อาจได้ผลมากนัก จึงจำเป็นต้องเน้นการบริการด้วยนะคะ โดยในวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับ สอง ใน ยี่สิบห้า ศูนย์ซ่อมสีต้นแบบในโครงการ DuPont High Quality Body Shop เพื่อสร้างมาตรฐานการให้บริการที่ดีแก่ลูกค้า ซึ่งศูนย์ซ่อมรุ่งกิจการาดแห่งนี้ก็ได้ตอบโจทย์อย่างตรงจุดทั้งในเรื่องของ Quality is given คุณภาพสินค้าและบริการ อันเป็นคุณลักษณะเฉพาะที่แฝงอยู่ในสินค้า ผลิตภัณฑ์ หรือบริการ โดยไม่ต้องถามถึง เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้า และมีความมุ่งมั่นที่จะเพิ่มคุณภาพเหนือความคาดหวังของลูกค้าอยู่เสมอ รวมทั้งเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยและ Delivery ส่งสินค้าตามกำหนดแก่ลูกค้าโดยรวมทุกด้านที่กล่าวถึงทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญทำให้สินค้า ผลิตภัณฑ์ หรือบริการมีความแตกต่าง โดดเด่นกว่าผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ คุณภาพดังกล่าวนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องเกิดจากความพยายาม และเอาใจใส่ของผู้บริหาร และการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกระดับภายในองค์กร ที่จะนำเอาความรู้ ทักษะ และประสบการณ์มาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างคุณภาพให้เกิดขึ้นในทุกๆขั้นตอนในการทำงาน หรือการให้บริการที่ส่งมอบให้แก่ลูกค้านั่นเองค่ะ และในตอนนี้ก็ถึงเวลามาพูดคุยเชิงธุรกิจ กับคุณสมบัติวิจิตรเดชากุล กรรมการผู้จัดการศูนย์ซ่อมรุ่งกิจการาดกันแล้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับ หนึ่งใน ยี่สิบห้า ศูนย์ซ่อมในโครงการ DuPont High Quality Body Shop ค่ะ และตอนนี้นะคะเบนก็นั่งอยู่ที่ศูนย์ซ่อมรุ่งกิจการาดเพื่อที่จะมาพูดคุยกับคุณสมบัติวิจิตรเดชากุลค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมบัติ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนถึงศูนย์ซ่อมเลยนะคะเป็นศูนย์ซ่อมที่ค่อนข้างมีพื้นที่กว้างขวางทีเดียว
ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ คงต้องเรียนถามถึงการก่อตั้งศูนย์ซ่อมค่ะ
ก็เราเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสามสามครับ
อืม
ครับผม
ในส่วนของศูนย์บริการห้องพ่นซ่อมสีแล้วก็ศูนย์ซ่อมต่างๆเนี่ยค่ะ
เจ็ดครับ
เราให้ความสนใจแล้วก็ใส่ใจกับลูกค้ายังไงบ้างคะ
ก็พยายามซ่อมรถ หรือว่าทำผลงานการซ่อมออกมาให้มันดีที่สุดให้ลูกค้าพอใจตลอดจน เราต้องบริการให้เขาคิดว่าเรา ทำให้เขาได้ดี
ค่ะ
ครับให้เขาถูกใจครับ
ค่ะ และอย่างศูนย์ซ่อมของเรานะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทไหนคะ
เราใช้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ สี ทู เค เต็มระบบครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนใช้กับหลังใช้ ทู เค เรา compare เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้พึงพอใจต่างกันมากน้อยยังไงบ้างคะ
มันมัน มันก็ต่างกันเยอะนะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ของวันเคเนี่ยเวลาเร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 าพ่นหรือเราซ่อมเราซ่อมหรือว่าเราพ่นออกมาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องสียุบตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปัญหาของเรื่องความเงางามความเงาของสีรถ
อืมค่ะ
แต่ถ้าแต่สมมติแต่ว่าเราพอเราเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ ทู เค เต็มระบบเนี่ย คือเราจะเห็นเลยความแตกต่างว่ามันไอการยุบตัวของของสีเนี่ยตลอดจนความเงางามของสีเนี่ยมันจะต่างต่างกันมากครับ
คุณสมบัติคะแน่นอนนะคะว่าการทำธุรกิจประเภทศูนย์ซ่อมเนี่ยอาจจะมีผลกระทบบ้างต่อชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบข้าง
ครับ
ตรงนี้คุณสมบัติมองว่ายังไงคะ
ก็เราเราเราใช้ผลิตผลิตภัณฑ์ของของ DUPONT เนี่ย เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารระเหยต่ำ คือจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
แล้วในส่วนของการเข้าร่วมโครงการ DUPONT High Quality Body Shop ค่ะ ส่งผลต่อภาพลักษณ์ยอดขายของศูนย์ซ่อมรุ่งกิจการาดยังไงบ้างคะ
ก็คือ ทำให้เกิดลูกค้าเกิดความมั่นใจครับเพราะว่าการรับประกันสามปีนี่คือไม่มีสียี่ห้อไหนเขาเขาทำได้ครับสาม
อืม คือส่วนมากจะหนึ่งปี
ใช่ครับสามปีนี่ถือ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 ว่ามากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ ก็ทำได้ครับ
และในส่วนของศูนย์ซ่อมรุ่งกิจการาดค่ะ มองว่าอนาคตเราจะขยายสาขาไหม หรือว่ามองการเติบโตของศูนย์ซ่อมเรายังไงบ้างคะ
ก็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 มองอยู่นะครับแต่ว่าถ้าอนาคตก็อาจจะต้องขยายออกไปเพราะว่า รถรถจำนวนรถเนี่ยมันจะมีแต่มากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณการต้อนรับที่อบอุ่นจากศูนย์รุ่งกิจการาดด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่สมบัติค่ะที่สละเวลามาพูดคุยกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ